คือวันนี้พี่มาอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ก็วันนี้มาอยู่กับนี่ครับเพื่อนรักพี่เกมกล่องซิ่งกับเสี่ยแบงค์บ้านนา หนึ่งจุดเก้า ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยคันนี้วิ่ง เก้าจุดแปด นะ
เร็วที่สุดในประเทศไทย
เร็วสุดในเฮ้ยจริงเหรอเป้าหมายนี่เรามานี่เลยครับรถคันนี้เป็นอีส้มสมหวังเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์เลยอันนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองพันห้าร้อย ยกแล้วครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายรวมทุกท่านนะอยู่ผมสจนวันเออกูลืมมาใหม่ฮะสจนวันหรือ Infinity Bank นะครับพี่อาจจะไม่พูดเสียงดังนะเพราะว่าไมค์มันเป็นแบบว่าคือไมค์ตัวเนี้ยพี่ไม่ได้โฆษณานะแม่งแรงดูดประมาณเจ็ดสิบล้านกิกพิกเซลอ่ะเออเดี๋ยวไว้นี่แล้วกันคือวันนี้พี่มาอยู่ที่สนามบุรีรัมย์นะก็ฝากถึงพี่โอ๊ตด้วยนะครับสวัสดีครับพี่โอ๊ตก็อยากจะขอสปอนเซอร์นิดๆหน่อยๆก็จัดให้ด้วยนะครับอันนี้ทีมแข่งเดี๋ยวปีหน้าอาจจะขอบวกอาเซียนรถหน่อยเขาเราจะขอตั๋วอะไรนะบอกเข้าไป
อ่าฮะ wild card wild card
ขอ wild card นะครับซึ่งแบบอยาก
อ่าร่วมร่วมแจมหน่อย
ร่วม <laughs> ร่วมแจมไอ้พี่โอ๊ตเขาดูอยู่เขาบอกว่าโอเคก็วันนี้มาอยู่กับนี่ครับเพื่อนรักพี่เกมกล่องซิ่งกับเสี่ยแบงค์บ้านนา อันนี้นี่ หนึ่งจุดเก้า ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยอยากจะถามอยู่ประโยคนึงเอากับเวฟไหมเฮ้ย
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแดกหลับนะครับก็
แต่ผมว่าเขาเขาถือผิดกระป๋องอ่ะปกติต้องเป็นออกเทน
อ๋อโอเค
ปกติต้องเป็นออกเทน
ไม่หรอกก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ารถพวกนี้ฉีดในตาทุกคันนะครับคือ
เฮ้ยบ้า
อ๋อพูดเล่นพูดเล่นนะพูดเล่นเฮ้ย
ในโต
ไม่ไม่
เดี๋ยวไม่ใช่อีก
ไอ้เหี้ยเราเริ่มมั่วแล้วอันนี้คือรถของใครครับรถของของเสี่ยแบงค์บ้านนา
ดูหน่อยฮะสีแดงนะ
วิ่งอยู่เก้าจุดแปด
คันนี้วิ่ง เก้าจุดแปด นะ
เร็วที่สุดในประเทศไทย
เร็วสุดในเฮ้ยจริงเหรอ
จริงในรุ่น หนึ่งจุดเก้า
ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า วิ่งอยู่ เก้าจุดแปด ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรเวฟเราวิ่งแปดกว่าเรายังไม่โม้เลยเจ็ด เจ็ดเงี้ยหกเงี้ยนะ
กี่เมตร
อ่าสองร้อยพอ <laughs> พูดเล่นเฮ้ยถ้าสมมติเราสี่เมตรหลักเดิมเราก็จะวิ่งอยู่ประมาณสิบเอ็ดได้ไหม
สิบเอ็ดต้นต้น
สิบเอ็ดต้นๆก็
จุดหนึ่งจุดศูนย์ประมาณนี้
สู้เขาไม่ได้หรอก
ครับ
แต่ถ้าเป็นไนโตอ่ะ
ก็อย่างที่ว่า
เอ้ยไนโตนี่ไม่ได้แอค
เก้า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 
น่าจะมีเก้าให้เห็นอ่ะบวกไม่ทำคอนเทนต์บวกเลยดีกว่า
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเขาจะไหวกับเราเปล่าล่ะ
เฮ้ย โม
ไม่เราจะไหวกับเขาหรือเปล่า
เออก็
มีกระติกน้ำในรถ
เฮ้ยคันนี้เขาก็มีน้ำไว้กินในรถด้วยดูพาดูนี่
มีถังน้ำด้วยเหรอ
อันนี้แบตเตอรี่นี่ส่งตรงจากอเมริกานะ
ครับ
ใช่แล้วก็กล่องหลักโตเกียวนะครับกล่องหลักเขาเรียกโตเกียวอะไรนะ
โตเกียวเพอร์ฟอร์แมนซ์
ต้องเปิดประตูเข้าไปดูใช่ไหม
โตเกียวเพอร์ฟอร์แมนซ์เดี๋ยวกูพาเข้าไปนั่งขออนุญาตนะครับอันนี้คือสวิตช์เป็นสวิตช์เจ็ตก็คือกดปั๊บแรงปุ๊บกดปุ๊บแรงปั๊บเข้าใจป่ะอันนี้เป็นสวิตช์แบบ
กดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ boost แปดสิบเก้าสิบอ่ะเออคือ boost ร้อยปอนด์อ่ะรู้จักป่ะแล้วก็อันนี้เป็นกล่องหลักโตเกียวเพอร์ฟอร์แมนซ์ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อแบงค์บ้านนานี่กูมาขายของกันเนี่ย
คนไหนอะครับ
นี่ครับ
เอ้า
หัวโดอยู่นี่ Facebook
เฟซบุ๊กอะไรอ่ะ
Facebook แบงค์บ้านนา เออ
จูนเอง
ขับเองจูนเองนักเลงพอเหมือนกัน
เฮ้ย
เหมือนเราเลยเอ้ยแต่
เข้าคอนเซปต์เลย
เข้าคอนเซ็ปต์ของเราทำเองขับเองจูนเองด้วยเราทุกอย่างเราทำเองนะครับก็สำหรับคันนี้ก็มูลค่าไอ้อินเตอร์นี่อินเตอร์น้ำเนี่ย
ห้าหมื่นนะ
ห้าหมื่น รถคันนี้นี่งบประมาณอยู่เท่าไหร่
มีล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่ง คือเอาง่ายๆนะปิดประตูเถอะเพราะว่ามันแพงมากเดี๋ยวเรามาดูรถของเราดีกว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกร้านนึงเนี่ยประตูยังปิดไม่สนิทเลยนะสจเนี่ย
ประตูเนี่ยเป็นประตูไคคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่ง
มันดูดมันดูดเองไหม
อ่าไม่ดูด
ไม่ดูด
ต้องระบบสัมผัสอย่างนี้
อ๋อมันต้องเหวี่ยงแรงกว่านี้เหรอโอ้โห
หยอกหยอกเอ้ยมันต้องอย่างนี้จริงมันต้องอย่างนี้จริง
แล้ววันนี้เป้าหมายเรามา
คันนี้ เป้าหมายนี่เรามานี่เลยครับรถคันนี้เป็นอีส้มสมหวัง
เขาบอกว่าเป็นรถของใครนะ
คู่ ของสจเองคู่หูของน้องก๊อตจิล่าก็จะก๊อตจิล่าจอดอยู่ทุ่งนา เพราะว่าเขาไม่ให้ จี ที อาร์ จอดนั่นเองนะคือ จี ที อาร์ เป็นรถกระโปงไงเราต้องเอาคันนี้มาจอดเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์เลย
ต้องให้รถแข่งจอดเท่านั้น
ใช่ อันนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองพันห้า
สองพันห้า เอาเครื่องใหญ่ลง
เครื่องใหญ่ลง สองพันห้า
ทำไมเครื่องถูกจังครับสจ
วิ่งฮะ
ก็มันไม่แพงครับจริงๆก็มีขายอยู่เฮ้ย ซีซี
ซีซี
นะแล้วก็เทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบของใครครับคุณเกมบอกเข้าไป
เทอร์โบก็เป็นของ ทำทำเองที่อู่เลย
อ่าเอาบอกอ่ะทำเองขับเองนักเลงพอเหมือนเดิม
ใช่แบงค์ครับ
เอาแบงค์ขับ <laughs> ทำเองจูนเองแบงค์แบงค์ขับเฮ้ยก็ชื่อแบงค์เหมือนกันก็คือเหมือน
ไม่ใช่มึงนะ
โอ้ยคนคนชื่อแบงค์นี่สุดยอดทุกคนในเรื่องขับขี่เลยไหมครับสจ
กันไง คนชื่อแบงค์นี่คือบอกเลยว่าบ้ากามเอ้ยไม่ใช่ คือขี่เทพทำเทพนะครับก็คันนี้ในรุ่น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมถูกต้องไหม
อ่าสองรุ่นข้อเหวี่ยงวัดในกติกาเนี่ยทำอะไรก็ได้แต่วัดระยะชัก
อ่า อ่าวรยะชัก
กำหนดข้อเหวี่ยง สองพันห้าร้อย แต่เหลาข้อจะถ่วง
อ่า
balance แล้วแต่แต่ห้ามยืดชัก
อ่าบอกว่าชักเดิมชักเดิมล่างเปิด
ลูกใหญ่แค่ไหนก็ช่าง อ่า
อ่าชักเดิมล่างเปิดถ้าเป็นภาษาบ้านเรา
อ่า
เอาไหวไหม
ไหวไหมล่ะ
คันนี้พิกัดวิ่งอยู่ประมาณสิบเอ็ดต้น
สิบสิบ
สิบต้น
ต้นประมาณห้าร้อยกว่าม้า
โอ้โห
ห้าร้อยกว่าม้า
เมื่อกี้เรานั่งก็อดซิลล่ามาเท่าไหร่นะ
ก็ ก็ซิล่าห้าร้อยห้าสิบ
ดึงอยู่เงี้ย มันจับคอนโซลไว้
รถคันนี้เนี่ยมันจะมีคอนเซปต์อยู่ว่าเขาเรียกว่ารถไม่เอาถนน
อ่าฮะ
ถ้าขี่ในถนนธรรมดาเนี่ย
เป็นไงครับ
เหมือนงูอ่ะ
มัน
แพงเดียว
เออก็คือระวัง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 ลงข้างทาง
กำแพงกับเสาไฟว่างั้นเถอะ
ก็ต้องฝากเชียร์คันนี้ด้วยแล้วก็เนี่ยครับทีมงานก็อันนี้ทีมงานเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับโปรโมทให้เขานะครับอันนี้ก็คือล้อแม็กซิ่งนะครับ ติดติดต่อได้นะครับล้อแม็กซิ่งแล้วก็ เต็นท์ทั่วไปเลยคือจริงๆแล้วพี่เป็นเจ้าของสนามนะเอ้ยพี่โอ๊ตดูอยู่
เป็นผู้จัดเป็นผู้จัด
โอ้จริงๆ
นี่นักแข่งหญิงที่ขับดีเซลเร็วที่สุดในประเทศไทยนะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
เออนี่นี่
คนนี้ชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ต้องต้องก้มลงไปข้างล่างเลยไหมคะ
ผม เอ้ยไม่ต้องหรอกพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก้มให้ก็ได้
โอ้ไม่เป็นไรเอ้ย
นะคะ
ถ้าเมียดูอยู่ก็เป็นการแสดงนะครับก็อันนี้คือเป็นนักนักขับหญิงที่เร็วที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
รถดีเซลรถดีเซล
ไม่ใช่หรอก
รถดีเซลชื่อชื่ออะไรครับแนะนำหน่อย
ไม่น่าใช่ ชื่อแอนเตอร์ค่ะ
ฮะ
แอนเตอร์
ที่เขามีช่อง
แอนเตอร์
ใช่
เป็นเป็น
เคยได้ยินชื่อมั้งไหม
ฝรั่งเหรอ
เป็นคนไทยนี่แหละ
เป็นคนไทยแล้วแล้วคือมีช่อง YouTube ด้วย
มีค่ะ
ชื่อช่อง YouTube ว่า
แอนเตอร์เลย
แอนเตอร์ให้ไปติดตาม
แอนเตอร์
สะกดยังไงครับสะกดให้หน่อย
สะกดสะกดนะ
แอนเตอร์โซไซตี้เลยค่ะ
ฮะ
A N T R
นี่นี่ขีดอยู่หลังรถคัน
เอ เอ็น ที อาร์ Society
อ๋ อ
เนี่ยจริงๆแล้วคันนี้พี่ซื้อเปย์เขาเองครับน้องๆพูดเล่นพูดเล่นนะครับอันอันนี้ก็คือของเขาไปติดตามก็ได้นะคือใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องกระบะซิ่งนี่สำหรับผู้หญิง
อันนี้เป็น ถ้าฝากถึงแฟนเขาด้วยนะคะผู้ชายผู้ชายคนนี้ซื้อให้ค่ะเปย์มาให้
ครับ
กูโดนลูกปืนไหมเนี่ย
นี่นี่ตั้งแต่ออกจากบ้านก็มีปัญหาแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นนะครับก็ฝากติดตามพี่เขาด้วยแล้ววันนี้แข่งรุ่นอะไรบ้างครับ
วันนี้แข่ง Pro Six ค่ะกับ
Pro Six
กับสามพัน Pro ค่ะ
สามพัน Pro ก็คือขับเองเลย
อ่า
ขับเก้าวิเลยครับ
เก้าวิ
อยากได้เก้าเหมือนกันค่ะอันนี้คือยังไม่ได้แตะพื้นเลยเพิ่งเสร็จค่ะ
ครับ เพิ่งเสร็จ
ใช่เพิ่งเสร็จเลย
รุ่นเนี้ยมันพิกัดเก้าอยู่แล้ว
ใช่
มีความพร้อมเท่าไหร่ครับ
ความพร้อมเหรอห้าสิบห้าสิบเลยอ่ะ
ไปไปกิน เค เอฟ ซี ด้วยกันไหมครับ
เฮ้ยใจเราสู้
เปล่าครับไอ้เฮียนี่มันไปกิน เค เอฟ ซี มาแล้วมันไม่ทัน
แล้วเป็นไง
qualify ครับ
เอาเหรอคะ
มาไม่ทัน run แรกเขาโดนตัดสิทธิ์ครับบอกมึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อกูกิน เค เอฟ ซี อยู่โอ้โห
โอ้ยจริงจริงๆแล้วตามคิวที่สองคือแอนเลยค่ะอันแรกเขาไม่ยอมให้วิ่งเหมือนกัน
ไม่ทัน ใช่ครับ อ๋อ
อ๋อเพราะว่ามาไม่ทัน
ไปสั่ง
อ๋อ
เออเขาเลยตัด
เค เอฟ ซี เหมือนกันเหรอครับ
สั่งเพชรไปต่อแถวเขานั่นแหละไปต่อแถวเขาเลยถ้าเขาไวกว่านี้เราได้แล้วไง
ที่ถูกจุดเลยนะเนี่ยเรา
เออ
เออไม่ได้แล้ว
K เค เอฟ ซีเป็นเหตุนะครับซ้อมไม่ทันกันก็ฝากเชียร์เจเขาด้วยนะครับ
ใช่ โอ้โห
ขอบคุณมาก
น้องแล้วกัน
อายุเท่าไหร่
ทำไมต้องเรียกเจ๊ไม่บอกอายุเลย
ไม่บอกด้วย
ผมเพิ่งสิบเก้า
เอ้าเราสิบแปดเองจับมือเอาพี่สวัสดีค่ะ
เจครับคุย
เออ
เราแล้วลุงเท่าไหร่ครับ
อย่าดีกว่าไหม
ก็ฝากฝากติดตาม
จากนั้นก็ยี่สิบ ยี่สิบไป
ยี่สิบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประมาณนั้นก็ฝากติดตามด้วยและนี่วันนี้เอาเอาเอาคันนี้มาแข่ง
อ่ะเอาคันนี้มาแข่ง
ใช่ครับคาดว่าวันนี้เราจะวิ่งประมาณเจ็ดต้น
เจ็ดฮะ
พูดเล่น
รุ่นอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนเจ็ดต้นเหรอรุ่นอะไรก่อน
เครื่องอันนี้คือเครื่อง แปดพัน ซีซีที่ทำมา
แปดพันซี
ใช่
เดี๋ยวนะคะอันนี้มันเครื่องสี่สี่เจ็ดเครื่องอะไร
แรงม้าเราเท่าไหร่คุยไปด้วย
ลูกสูบปกติแล้วเนี่ยลูกสูบอยู่กี่มิลเก้าสิบประมาณนี้ใช่ไหม
อันนี้สี่สี่เอ่อสี่เจเจหนึ่ง
ใช่ครับลูกร้อยกว่ามิล
ลูกลูกร้อยกว่ามิล
ปอกสูบไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ่ะแต่ปอกศพอยู่ไหนอัน
พูดเล่นพูดเล่น
อันนี้ใช้แคมอะไรคะ
อ่าแคมซิ่งแคมซิ่งของใครนะบอกเข้าไป หนุ่ยเป๋อสุพรรณ
เอ็นเอสพันนะ
หนุ่ยหนุ่ยเป๋อสุพรรณก็
เอ็นพัน
ถ้าหนุ่ยเป๋อสุพรรณได้มาดูอยู่ก็ฝากติดตามผมด้วยนะ
วันนี้มาขับคันนี้ใช่ไหม
ไม่ครับมาเล่นเฉยๆ
ฝากถึงรถแถวแปดริ้วก็เห็นมาแข่งเลย
มาเที่ยวครับ เฮ้ยฝากถึงไม่ต้องแถวแปดริ้วหรอกฝากถึงอาร์ตเทอร์โบด้วยอยากเจอว่ะเอออาร์ตออโต้ช็อปอ่ะ
ตรงเลยต่อตรงเลย
ได้ข่าวว่าไปขี่รถอะไรทะเลดงทะเลเดือดนี่เขามาแข่งรถแกไปอะไรเออคือแบบไม่พร้อมนอนอยู่บ้านได้ข่าวลูกสูบชุดละแสนเออเก็บไว้บ้านแหละเก็บไปให้ตัวเองดูเข้าใจป่ะคือแบบพร้อมเจอเอ้ยเอ้ยขิงขิงขิงหน่อยดิขิงหน่อยดิ
อ่า
อ่าเฮ้ยไม่ได้ขิงไม่ได้เขาของจริงนะมึง
ใช่เหรอ
เออ
วันนี้เขาไม่มาเราขิงได้
อ๋อก็ ฝากพี่อาร์ตด้วยครับมา run สองยังทันนะพี่เออ
เออ รอบสองยังทันเฮ้ยฝากถึงพี่อาร์ตแป๊บนึง
ก็
ถ้าไม่ไปนอนอยู่บ้าน
ถ้าไม่ไหวก็นอนอยู่บ้านสองสนามแล้วที่ไม่ได้เจออ่ะ
เออ เออ
นี่นี่ตั้งแต่ใต้ถึงบุรีรัมย์แล้ว
เออ
เออถ้าไม่ไหวนอนอยู่บ้านก่อน
เออเอาอย่างนี้แกก็นั่นแหละนอนอยู่บ้านก็เดี๋ยวถ้างั้นพี่ขออนุญาตตัดไปตอนที่ qualify ซ้อมเวลาเลยแล้วก็ ตอนแข่งเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะนานไปนะเพราะตอนนี้คือแบบที่พี่อยู่เนี่ยคือไม่รู้จะโดนส้นตีนตอนไหนเดี๋ยวก็คืออยากอยากอยู่ คือแถวเนี้ยใครก็ได้อยากอยู่กับลุงนะ พูดเล่นไปเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันเวลานั้นเลย อ่า
และแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ พันแปดเทอร์โบสจนัมเบอร์วันเกมกล่องซิ่งแบงค์บ้านนาขับขี่นะครับในน้องส้มสมหวังซึ่งเตรียมรถอยู่แล้วในตอนนี้นะครับ
เนี่ยพี่
ก็ดูนะถ้าเป็นกระบะดีเซลก็ควันจะท่วมอย่างนี้เลย
แบบบีครับ
เราก็จะเรียกว่าอยู่หน้าเส้นนะครับจะมีกล้องพิราบอีกหนึ่งตัวที่อยู่บนแท็กด้านนู้นนะครับกับสจนภวันนะ โดยแกนการ
เขาได้พี่
ก็นี่มีสตาร์ท
อ๋อ
นักแข่งได้ประชุมกับทางผู้
ข้างๆนี้ได้มั้ง
การเรียบร้อยแล้วสามารถอนุญาตให้เปิดฝาท้ายได้แต่ห้ามมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหล่นระหว่างทำการ qualify ครับถ้ามีสิ่งใดหล่นจากตัวรถ
นู่นนะท่านสจอยู่ตรงนู้นนะ
ดี เอ็น เอฟ ทันทีครับ
แข่งดีทั้งคู่ครับ
ขอชมครับของตัวเองนะครับผม
โอ้โหน่าเชิดกันมาเลย
ตุยตุย
แข่งบีกับเวลา
ควันท่วม
วันท่วมนะฮะ
สิบสองหนึ่งเจ็ดแปดครับ
คันนี้เป็นการลดเวทจากเครื่อง สองพัน นะครับมาเป็น
เอหรือเปล่า
หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับ มาดู
แข่งเอสิบเอ็ดเก้าเออ
เป็นการ qualify run ที่สองครับ run แรกมาไม่ทันโมจะไปสั่ง เค เอฟ ซี อยู่
รุ่นสิบสองครับรุ่นสิบสองน้องรถฟ้าเฟิร์มครับ
ไปแล้วเราไปได้ถึงกลวย
อ่าแล้วมานี่เลย
ไว้นี่เลย
มันเดี๋ยวรอ
ถ้าตรงนี้มึงจะควันลุ่มเลยนะมึง
เอาทางนั้นเอาก็ได้เอา คนนั้นยกคนเดียว
เอาละครับเบิร์นเอาละครับผม
ตอนนี้นี่นอกจาก กลุ่มควันที่บดบังสายตาเราแล้วก็ยังมีกลิ่นของข้าวต้มนะฮะหอมชิบหายเลยฮะ ระหว่างนี้นะที่
ครับ
เดี๋ยวจะมีทำการวิธีการเปิด
ครับ
จิมมี่
ครับ
จัดการส่วนตัวเองเรียบร้อย หลังจากนั้นต้าขึ้นมาต้าจะพักยาวถึงรุ่นที่สุดท้ายเลยนะครับ
ครับ มาได้ครับ
แล้วน่าจะ
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ ใครเป็นแฟนๆคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ
มีแต่กระดูกไม่มีเนื้อครับ
run ที่สองในการ qualify ครับ ส้มสมหวัง
จาก A ยังไม่มีเวลา
เกมกล่องซิ่ง by สจนัมเบอร์วันนะครับแบงค์บรรณาครับขี่ครับผม
จาก B วิ่งดีสุดสิบเอ็ดเก้าสองหนึ่ง
ควันยังไม่จางหาย
ท้ายออกท้ายออก
รวมเสร็จแล้ว
โอเค
ควันหายยกแล้ว
โอ้ย
อ้าวยกแล้วครับ
เปลี่ยนใจออกต่อดีกว่า
ไม่เห็นชัดเลยพี่
สิบสองหนึ่งจุดสาม
Track A สิบสองหนึ่งสามหกครับ
จบ
เนื่องจากเมื่อกี้ตอนช่วงออก
ออกบอด
หัวเร่งวอดไปเลย
ออกบอด
อืมสมสม
ศูนย์หนึ่ง
สม
ต่อไปเป็น track B
ตามไปตามไป
ช่างเทียน พี เอส Shop